เรื่องเล่าจากถิรชัย
เป็นเรื่องเล่าของชีวิต ก็อย่างว่านะชีวิตเกิดขึ้นมานี่ก็มันเป็นอะไรที่มีสิ่งที่จะต้องล้วนแล้วแต่จะต้องพบต้องเจอ ทั้งสิ้น นะครับ ความจริงของชีวิตที่เราจะต้องเจออีกอย่างหนึ่ง ในหลายๆเรื่องในหลายๆเรื่องที่จะต้องเจอก็คือ เราก็จะต้องพบว่าหมอดูที่แม่นยำที่สุด ตามในชีวิตของเราที่ประสบมาคือกฎแห่งกรรม
อืม
อืม
คือทำอะไรไว้แล้วก็
หนีไม่พ้น
มันก็เส้นทางมันก็ต้องเป็นไปตามนั้น เขาบอกว่าพิธีสะเดาะเคราะห์แก้กรรมที่ดีที่สุดคือการสำนึกผิด
อืม
และการเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเอง
อืม
อันมันก็น่าจะถูกอีกนี่ก็จะเป็นความจริงอีกอย่างหนึ่งของชีวิต เขาบอกว่าวิธีต่ออายุที่ได้ผลดีที่สุดในโลกคือ การละเว้นชีวิตของผู้อื่น ก็จริงอยู่เหมือนกันก็อย่าไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเลยวิธีเรียกทรัพย์ที่ดีที่สุดในโลกคือ การทำบุญสุนทานการให้ทาน
อืม
อืม
มันก็จริงอีกเหมือนกันนะวิธีเสริมสวยฮะ ฝากมาดามป้อมด้วย
เออเสริมสวยฮะ
อืม
ฝากมาดามป้อมไว้ด้วยนะ
ก็ทำไงฮะ
วิธีเสริมสวยที่ได้ผลดีที่สุดคือรอยยิ้มฮะ
ยิ
นี้
มไม่ต้องไป่เสียเงินนะอื
ไม่ต้องไปทำอะไรรอยยิ้มรอยยิ้มแหมคุณก็จะกลัวแต่เสียเงินอย่างเดียวนะ
ม อืม อ่าอ่าครับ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 
<laughs>
รอยยิ้มรอยยิ้ม
ยิ้มนะอย่ากัดฟันนะอื
มีอยู่กับตัวแล้วนะ
อืม
ม
อีกอันหนึ่งก็คือความสุขราคาที่ถูกที่สุด
คือ
คือรอยยิ้มคือช่างหัวมันไงให้อภัย
อ๋อช่างหัวม
ช่างหัวมันัเออ
ช่างหัวมันไป
น
ช่างมันช่างมันอืม
ช่างมันฉันไม่แคร์
ช่างแม่งอะไรเงี้ย
อืมอืม
เจ็ดความดีที่ประเสริฐที่สุดในโลกคือ ความกตัญญูกตเวที
อ่า
อืม
ผู้ใดสม่ำเสมอผู้นั้น เพื่อนแท้ผู้ใดกตัญญูผู้นั้นเจริญ
อืม
แปดการปลดปล่อยตัวเองที่เร็วที่สุด ก็คือการปล่อยวางนั่นเอง
ปล่อยวาง
นะปล่อยวางไป
อืม
อื
เสียครับอย่าไปติดยึด
ม
เก้าการทำลายคุณธรรมของตัวเองที่เร็วที่สุดคือ
ความโกรธเหรอฮะ
อะไร การเห็นแก่ตัว
เห็นแก่ตัวอืม้
โอ คุณธรรมประจำตัวหมดเลย
การเห็นแก่ตัวเนี่ยมันทำให้
อืม
ทำลายคุณธรรมของเราหมดแล้วครับ
ครับ
10ความสูญเสียที่สาหัสที่สุด คือการเอาเปรียบผู้อื่น
อ๋อเหรอครับ
อืม
เราไปเปรียบคุณเอาเปรียบผู้อื่นนี่มันก็คือคุณสูญเสียตัวตนของคุณไปแล้ว นะฮะ11บ่อที่ถมยากที่สุดในโลกคือ อันนี้น่าจะรู้ทุกคน
จิตใจคนนะฮะ
บ่อแห่งความโลภ
โลภ
อ๋อ
ความโลภไม่มีที่สิ้นสุดไม่ได้
มันลึกมากมันลึกมาก
ถูกต้อง12ไฟที่ยากจะดับที่สุด
ไฟตัณหาราคะ
ไฟแห่งโทสะ
ไอ้แปะ
ของคุณก็ถูกกันคุณก็ใกล้เคียงอ่ะนะ
เหรอ
ก็มันก็ตรงนั้นมันก็เป็นโทสะราคะได้
อ๋อ ครับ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 
13สิ่งที่ทำให้คนมัวเมายิ่งกว่าการดื่มสุราที่มีฤทธิ์แรงที่สุดคือ
กิเลสฮะ
ถูกกิเลสความลุ่มหลง
เออเห็นไหมคนใกล้วัดอย่างคนสุเทพโอ
คุณมา ท่านมหาสุเทพในข้อนี้
้ รั้วติดวัดอ่ะอืม
14ความมืดที่จุดแสงไฟให้สว่างได้ยากที่สุดคือ
จิตใจ
มืดในกามคุณ ความหมกมุ่นในกามคุณ
ผมใกล้วังไม่ใช่ใกล้วัด
ก็เรียกตามภาษาไทยที่เป็นนิยายก็เรียกดำปริศนาไง
ลำปริศนา
อ๋อ
มันก็ถึงว่าเปรียบว่าเป็นความมืดที่จุดแสงให้สว่างได้ยากที่สุด
เป็นความมืด อืมอืม
นะฮะ ความงมงายที่ฝังแน่นที่สุดในโลกคือ
งมงาย
อัตตาตัวเรา
อัตตาอัตตาสูงเอออัตตา
อัตตา
ตัว
อัตตา
มันติดอยู่ในตัวเราแล้วมันตัว
อืม
เหรอ
กูตัวตนตัวกูอะไร
อืม ตัวกูของกูเออ
ของกูอย่างเงี้ย
อะไรทำนองนี้
อัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเนี่ยนะ
นะฮะ ความผันผวนที่ยากคำนวณที่สุดคือ
โอ้โหสึนามิ
ใจคนเนี่ย
อนิจจังไง
อันนี้จัง
อ่านี่จัง
ความไม่เที่ยง
อนิจจังทุกขังอนัตตาความไม่เที่ยง
อืม
อื
ไง
อืม
ม
ภัยพิบัติที่ร้ายแรงและยาวนานที่สุดคือ ไม่ใช่สึนามิแน่
ยอมแล้ว
คือการเวียนว่ายตายเกิด
เวียนว่ายตายเกิด
เออ
วัฏฏะจะสงสาร
เออ
ความสุขที่ยาวนานที่สุดคือ
นอนดิ
ไม่ใช่
<laughs> ก็ถูกต้องนะมันถูกต้องมันถูกนิดนึง
อ่า
ฮะ
แต่เต็มที่สุดคือการหลุดพ้น
อ๋
หลุดพ้นนิพพานนะ
เพราะถ้าคุณนอนหลับบางทีก็หลุดพ้นไปช่วงหนึ่ง
อ เออใช่ใช่ใช่ไม่คิดอะไร
เออ
พอคุณตื่นขึ้นมาคุณก็อาจจะไม่หลุดพ้น
เลย โอ้โหปวดหัวอีกแล้วอืม
เพราะฉะนั้นคือถ้าอีกอย่างก็คือตายก็คือหลุดพ้น
เออ
อืม
ความสุขอันยาวนานที่สุดคือการหลุดพ้นสันติภาพที่เกิดขึ้นเร็วที่สุดในโลก ที่อยากให้เกิดที่รัสเซียกับยูเครนคือ
ฮะ ฮะฮะฮะ
ให้อภัยฮะ
การให้อภัย
เออเมื่อไหร่จะอภัยเขารู้จักไหมเนี่ยพวกรัสเซียเนี่ย
ต้อง และสุดท้าย ศัตรูที่น่ากลัวที่สุดคือ
ตัวเราเองนี่แหละ
อ่า
โอ้โหท่านมหาเอ้ย
มันมาเนี่ย
ท่านมหาเนี่ยไป 20ข้อคุณถูกไปประมาณ18ข้อแล้วเนี่ย
ถ้าเอาดีทางพระนี่เป็นเจ้าอาวาสไปแล้ว ผมไม่ถูกตะกองเลย
ศัตรูที่น่ากลัวที่สุดคือความคิดของตัวเอง
คือตัวเอง อืม
นะครับนี่ก็เป็น20ข้อที่เป็นความจริงของชีวิต
เอาละ
เรื่องเล่าจากถิรชัย